ในยุค เจ็ดสิบ และ แปดสิบ มีเรื่องราวมากมายที่ถูกเล่าในกลุ่มชาวโซเวียตถึงระบบทุนนิยมที่เฟื่องฟู แน่นอนว่าในหลายๆเรื่องนั้นเป็นแค่เรื่องเล่า แต่ผู้เล่าต่างถ่ายทอดเรื่องราวเหล่านี้อย่างจริงจังและเชื่อมั่นในเรื่องราวเหล่านี้ สำหรับผู้คนส่วนใหญ่การเดินทางไปต่างแดนนั้นดูเป็นเรื่องไกลตัวและน่าค้นหา หลายๆคนที่โชคดีสามารถเดินทางไปเยี่ยมเยียนต่างประเทศต่างพูดว่าพวกเขามีชีวิตที่ดีกว่าพวกเรา แน่นอนว่าในยุคสังคมนิยมเช่นนั้น มีความขาดแคลนและยากลำบากมากมายอย่างที่คนที่ใช้ชีวิตในยุคนั้นต่างจดจำมันได้ดี จึงเกิดข่าวคราวมากมายที่พูดถึงสวรรค์ในต่างแดน สร้างความตื่นเต้นให้กับผู้คน ปรากฏว่ามันไม่ใช่เรื่องยากในการทำลายพลังอำนาจใหญ่ เพราะการดำรงอยู่ที่ยากลำบากในช่วงแรกของยุค เก้าสิบ เมื่อได้โอกาส ผู้คนต่างวิ่งเข้าใส่ระบบทุนนิยมอย่างยินดี คนมากมายต่างไม่ได้ให้ค่าในสิ่งที่เคยมีอยู่เท่าที่ควร และได้รู้จักความจริงก็ต่อเมื่อสูญเสียมันไปแล้ว และตอนนี้ฉันจะเล่าให้คุณฟังเกี่ยวกับตำนานที่โด่งดังที่สุดในยุคนั้น ด้วยเหตุผลบางประการมันต่างเกี่ยวข้องกับดินแดนอาทิตย์อุทัย คุณเคยได้ยินเรื่องราวเหล่านี้ไหม ลองบอกเข้ามาในคอมเมนต์นะคะ หลังดูวิดีโอจบ สวัสดีค่ะ ฉันชื่อโรมันและนี่คือช่องของเรา ขอให้สนุกนะคะ เรื่องนี้เกิดขึ้นเพราะการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างฟุ่มเฟือยและสิ้นเปลืองโดยไร้เหตุผล ตามที่สหภาพโซเวียตเคยประสบภัยอย่างหนัก เมื่อผืนดินเต็มไปด้วยแร่ธาตุ แล้วทำไมจึงต้องเก็บมันไว้เสียเปล่าล่ะ ฉันมักได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับนายทุนญี่ปุ่นที่ซื้อขายสินค้ามากมายจากสหภาพโซเวียต อย่างเช่นการซื้อรถบรรทุกคราส ภายใต้ข้อแม้ว่า ทุกคันต้องบรรทุกแก๊สดีเซลเต็มถัง อะไรล่ะ ชาวญี่ปุ่นไม่จำเป็นต้องใช้รถบรรทุกที่เกะกะถนนเช่นนี้เลยสักนิด แต่พวกเขาต้องการเหล็กและน้ำมันดีเซล เพราะชาวญี่ปุ่นไม่ได้มีแร่เหล่านี้มากมายนัก หลังจากการซื้อรถคลาสจากโซเวียต พวกเขานำมันกลับประเทศญี่ปุ่น และดูดเอาน้ำมันดีเซลออกไป แล้วนำเอารถบรรทุกใหม่เอี่ยมไปหลอมละลาย จากรถคลาสหนึ่งคัน พวกเขาได้รถที่หนักเป็นสองเท่า ในเรื่องเล่าอื่นยังบอกว่ามันอาจจะเป็นเครื่องจักรอื่น อย่างรถแทรกเตอร์ ที โฟร์ หนัก เก้า ตัน หรือรถคามาส เบลแอส ที่มีขนาดใกล้เคียงกัน แต่ใจความหลักคือชาวญี่ปุ่นได้ซื้อสินค้ามากมายที่มีสัดส่วนของเหล็กที่สูงมาก ส่วนเรื่องนี้ชาวญี่ปุ่นได้ซื้อแก้วมากมายที่แตกเสียหายแล้วจากสหภาพโซเวียต แล้วนำไปถมทะเล กล่องมากมายที่บรรจุแก้วถูกนำขึ้นเรือ เรื่องของเรื่องคือกล่องเหล่านี้ทำมาจากไม้อย่างดี ประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศเล็กๆ และพวกเขาต้องการทรัพยากรไปทำเครื่องเรือน และป่าไม้ของประเทศญี่ปุ่นเริ่มขาดแคลน มีเรื่องราวมากมายที่พูดถึงประเทศญี่ปุ่นที่ซื้อขวาน ค้อน ค้อนใหญ่ และพลั่วจากโซเวียต ทำเช่นนี้พวกเขายิงครั้งเดียวได้นกสองตัว พวกเขาได้ทั้งแร่สำหรับการสร้างรถและไม้สำหรับการทำเฟอร์นิเจอร์ ชาวญี่ปุ่นยังเคยสั่งซื้อน้ำผึ้งจากสหภาพโซเวียต มันไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจเลย เพราะน้ำผึ้งถูกขนส่งในกล่องบรรจุอลูมิเนียม และพวกเขาต้องการอลูมิเนียมในราคาถูกในยุค แปดสิบ มีเรื่องราวเกี่ยวกับนักธุรกิจชาวญี่ปุ่นผู้เดินทางมาสหภาพโซเวียต และได้พบกับนิตยสารวิทยาศาสตร์ที่เป็นที่นิยม ชื่อของนิตยสารนั้นถูกพูดถึงแตกต่างกันไป บ้างก็เชื่อว่ามันชื่อวิทยาศาสตร์กับชีวิต นักธุรกิจชาวญี่ปุ่นคนนี้ไม่ได้สนใจบทความวิทยาศาสตร์ในนิตยสารเท่าไหร่ แต่เขาสนใจสิ่งประดิษฐ์ต่างๆที่ถูกพูดถึงในนิตยสารโซเวียตนี้ที่มักจะถูกลงไว้ท้ายเล่ม นักลงทุนชาวญี่ปุ่นคนนี้ เริ่มติดตามนิตยสาร และเอาลิขสิทธิ์ของสิ่งประดิษฐ์เหล่านี้ไปเป็นของตัวเอง สร้างเงินให้เขาจนกลายเป็นเศรษฐีเงินล้าน การวิศวะวิทยุของญี่ปุ่นนั้นเป็นสิ่งพิเศษ มีทีวีขาวดำของโซเวียตภายใต้ชื่อ Snowball และ Dawn ซึ่งผลิตภายใต้โรงงานอุตสาหกรรมผลิตทีวีคุณภาพที่ไม่เคยได้รับคำติใดๆ มันมีฟิล์มสีติดอยู่กับหน้าจอ ด้านบนของฟิล์มมีสีฟ้า สีใสตรงกลาง และสีเทาด้านล่าง เพื่อสร้างเอฟเฟกต์ให้เป็นสี และทุกคนต่างต้องการมันมากกว่านี้ จนทีวีสีก็ถือกำเนิดออกมาภายใต้ชื่ออย่าง Ruby Record และ Horizon คุณภาพของการผลิตนั้นพูดตรงๆก็คือไม่ได้ดีมากนัก ร้านซ่อมทีวีวิทยุของโซเวียตมักต้องวิ่งวุ่นเสมอ ในสหภาพโซเวียต ทีวีและเครื่องอัดวิดีโอเริ่มถูกปรากฏให้เห็น ซึ่งมีคุณภาพที่ยอดเยี่ยม แบรนด์ญี่ปุ่นอย่าง Sharp Panasonic และ Sony ต่างเป็นที่รู้จักของประชาชนโซเวียตและมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะได้ผลิตภัณฑ์เหล่านี้มาครอบครอง ประกันสินค้าของผลิตภัณฑ์เหล่านี้น่าสนใจมาก มันมีระยะเวลาแตกต่างกันไป แต่ส่วนมากมักจะประกันถึง ยี่สิบห้า ปี และทุกคนต่างเชื่อมัน ไม่เคยมีใครคิดจริงจังว่ามันคงจะหมดอายุการใช้งานหลังเริ่มใช้งาน ห้าถึงสิบ ปี หรืออาจเร็วกว่านั้นแต่มันมักถูกแทนที่ด้วยสินค้าที่ใหม่และทันสมัยมากขึ้น ก่อนวาระการใช้งานของมันจะหมดไปอยู่ดี ทีวีมากมายที่ถูกซื้อในยุค เก้าสิบ ที่ผลิตในประเทศเกาหลี และประกอบชิ้นส่วนในประเทศจีนนั้น ต่างก็มีคุณภาพที่ดีมากเช่นกัน คนรักดนตรีมากมาย ยังคงมีความสุขกับเครื่องเสียงสัญชาติญี่ปุ่น อย่าง Panasonic และ Sharp แน่นอนว่าเรื่องเหล่านี้อาจจะเป็นเพียงเรื่องเล่า คุณเคยได้ยินเรื่องเหล่านี้บ้างไหมคะ ลองพูดคุยเข้ามาดูนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมค่ะ